นะ
ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วครับเครื่องคิดเลขครับ 11,000 บาทครับอ่ะคุณเป๊กกี้เชิญครับ
ก็เป็นกำลังใจกัน ติดตามชมกันต่อนะครับยกที่3ดูครับซ้ายของชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์ ดูจังหวะ ลีลาชั้นเชิงครับดึงตัวครับ สายตานี่เยี่ยมทั้งคู่นะครับ ไม่ต้องพึ่งผักบุ้งเลยนะครับนี่บำรุงมาอย่างดีโอ้โหซ้ายมานี่ครับโต้คืนซ้ายอีกทีครับลีลาพลิ้วรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวครับ
ประเภทสวยงามคลาสสิกนะครับ หลุดขวาไป นี่ครับจังหวะล้วนๆครับ พี่ทีน้องทีครับ พี่พัทลุงน้องพังงาคนละแข้งครับอาจารย์ธงชัย สับมือวนเดินออกยืนให้เป็นรูปสามเหลี่ยมไว้กรรมการ โดนแล้วก็รีบพุ่งช้อนรับศีรษะด้วยเอา เตะขวาต่อยขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มมาครับ
จังหวะแข้งถือว่า
ต้อง
ทันกันนะครับคุณเชิดชัย
ครับ
จังหวะซ้ายมาซ้ายคืนขวามาเอาขวาคืนนี่ครับแม่ ยอดทองไทยนี่มีเหลี่ยมนิดนึงครับจิ้มหมัดขวาตามด้วยครับเอากำไรครับขากำไรเกินควรครับ
นี่ครับ เลยราชดำเนินไปเลี้ยวขวาขึ้นก็สวยงามพระราม8ครับทั้งคู่ ยามอาทิตย์อัสดงแบบนี้ ตะวันชิงพบแล้วโดนกวาดล้มลงไป นี่ครับความคลาสสิกนะครับมวยไทย รูปร่างมัดกล้ามนี่ไม่ค่อยมีครับคุณพิเชษแต่ว่าเตะแรงแม่นนะครับทั้งคู่ ไม่ใช่หุ่นนักเพาะกายนะครับ หน้าอกแห้งๆแต่ว่าเพลงเตะดูครับ แม่อย่าล้มบ่อยครับเจ้าชัยอย่าขาอ่อนบ่อยครับ
มา30ยังแจ๋วหรือไม่ครับ ยอดทองไทย ลีลาชั้นเชิงครับดู มาต่อยไป ชัยสสต้อยแปดริ้วนี่โหต่อยไปนี่ปวดหัวไปนะครับพาราสักเม็ดละมั้งเอ้าแข้งขวาไปทิ้ง มาโดนเก็บอาวุธกันหมดเลยครับโอ้ยซ้ายคืนมาครับคืนซ้ายทีครับมาเตะแบบเต็มยัดเต็มแข้งเต็มข้อครับเอาซ้ายเตะไปทีครับ
ประเภทชอบความดุเดือดสาดิตอาจจะผิดหวังหน่อย เพราะนี่เป็นมวยแบบให้คลาสสิกนะครับแม่ชิงจังหวะชิง IQ กันครับนี่ครับดูครับสลับขาไปมาครับ3 4ตลบออกขวาได้ขวาคืนมา แล้วขวาคืนต้องรีบหดขากลับด้วยนะครับไม่อย่างนั้นนี่โดนจับโดนเข็นได้ซ้ายกินเปล่าซ้ายคืนมาอ้าวนะครับมองให้เป็นแบบคลาสสิกนะครับ
สวยงามสวยงาม ความสวยงามครับมวยไทยมีหลายรูปแบบนะครับ มีบูมีเชิง มีมันสมองมีไอคิวโดยแล้วแหม ช้อนคนละทีครับแต่ว่ายอดทองไทยนี่วางแน่นๆนะครับ ครับชัยต้องขยับให้เร็วครับมา
อะไรนะ นักมวยของคุณด้วงอ่ะ
บางคาน้อยนะครับร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับ
นั่นจะมีรายการเมื่อไหร่ครับ
มา ก็เตรียมที่จะขึ้นโปรแกรมแล้วนะครับมาคุณด้วงบอกว่าอยากจะต่อยมวยรอบนะครับแต่พอขึ้นป้ายนะครับเด็กๆในมวยรอบบอกหนีหมดเลยครับ
โอ้โหเจอเด็กดองเข้าไปครับไม่เอาด้วยครับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว26แล้วนะครับอ่ะ ให้น้องๆเขาได้ต่อยในมวยรอบครับเราเจอนอกรอบดีกว่าครับกระดูกแข็งโป๊กนะครับบางคลาน้อย ครับยกที่4ครับ ดูครับทั้งคู่ยังทันกันอยู่ครับ แต่ว่ายอดทองไทยนี่ย่อแล้วเตะเนื้อๆนะครับครับ ชัยยังเป็นปลายเท้านะครับ
ต้องคิดเร็วทำเร็วครับชัย
ครับ
พอดูแล้วชิงจังหวะแบบนี้นี่แม่ยอดทองไทยบอกโอ้โหเข้าทางพี่เลยน้อง เรื่องความเร็วนี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับฉะนั้นชัยต้องเอาลูกหนักเข้ามาทดแทนนะครับเพราะหลายๆครั้งที่เราเห็นว่ายอดทองไทยแพ้ลูกหนักนะครับแต่ชิงจังหวะนี้ไม่ค่อยแพ้ใครนะครับ
ต้องบี้ มวยไอคิวมวยมันสมองนี่แกสู้ได้ทุกตัวครับยอดทองไทย ตรงข้ามกับเสกสรรเลยนะครับ เสกสรรนี่แม่เปิดเกมบี้ชนแหลก เดี๋ยวดูคู่นี้จะไปคลอดโผที่สงขลาหรือเปล่านะครับมีโอกาสนะครับคู่นี้คุณพิเชษฐ์ครับก็มีตัวหมุนอยู่เยอะนะครับทั้งยอดทองไทยแล้วก็ชัยนะครับ นี่อยู่ทางทีมอตกใช่ไหมคุณพิเชษฐ์ชัยนี่ต่อยอยู่ฝั่งโน้นบ่อยนะครับ
ใช่ครับอยู่เวทีมวยอตก 397เมืองนนท์ครับ
ของสจนะ สจวิชิตนะครับ
มวยดีวิถีไทย
ดรวิชิตอ่องละอคุณสมจิตซอเอประมาณนั้นแหละครับ ขยันหน่อยขยันหน่อย ยก4แล้ว1นาที14วิเวลาที่เหลือ ต้องจัดหน่อยจัดหน่อยครับคุณพิเชษฐ์คุณแม็กกี้
โอ้ยแข้งขวามาแล้วแหม่ชัยครับกำลังรออยู่นะครับแข้งขวาบังครับบังซ้ายสองแข้งกันแล้วนะครับนับกันเป็นแข้ง ชิงจังหวะแต้มกัน ดูครับใครเตะเข้าเป้ามากกว่ากันจังหวะโดนคืนเข้าไปเหลี่ยมใช้เหลี่ยมอ้าว ซ้ายซ้ายยกมาก็เตะซ้ายหลุดครับ แม่จังหวะสองครับเผลอๆสามพลิ้วดีครับยอดทองไทย
ดูครับ ได้มาจังหวะหนึ่งเอายังขาดความต่อเนื่องครับชัย พยายามเร่งอีกทีครับต้องเปิดเกมครับ นี่ครับจังหวะสุดท้ายเหลี่ยมสุดท้ายโดนทุกทีครับแม่ได้มาแล้วโดนมาขวาโอแตง
โอ้ แตกด้วยแตกด้วยแตกด้วยครับชัยแม่เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าโดนศอกยอดทองไทยไว้ก่อนหน้านั้นโอ้ยวันนี้ม้าแดงแจกกันอุตลุดเลยครับ เมื่อสักครู่รับไปหมื่นกว่าแล้วคนเดียว22แผลอ้าวนี่ครับมาแล้วครับใต้ตาซ้าย ชัยสสต้อยแปดริ้วโอ้โหไม่ ไม่ลึกแต่ว่าก็ยาวพอสมควรครับไม่ลึกแต่ยาวพอสมควรแต่ว่าไม่ใช่จุดอันตรายครับอยู่ใต้ตาอ้าวครับ
ต้องเก็บกินทรงมาครับทำให้ยก5นี่ ลำบากครับชัย เอายังไงดีครับกับช่วงเวลาที่เหลือแตกด้วยครับ นี่ครับคงจะต้องเร่งนับน็อกให้ได้ครับ อาวุธหนักอาวุธแรงต้องมาแล้วครับ
แม่3 นาทีนี้นะครับ มาเป็นงานที่หนักมากเลยทีเดียวครับชัย ดูครับแม่แข้งตอนนี้เตะเป็นร้อยแข้งก็ ไม่มีประโยชน์นะครับไม่เหมือนต้องหมัดแล้วครับกำปั้น ตำราหน้าสุดท้ายตำราหน้าสุดท้าย
ดูการ แต่ว่าเข้าไปก็อย่าหลวมนะครับยอดทองไทยนั้นรอดัก หั่นศอกอยู่แล้วนะครับ แม่การพัดแขนไล่แขนการล็อกแขนนี่ดูยอดทองไทยเลยครับเมื่อสักครู่ จะขึ้นคอโอ้ยโดนศอกแล้วเอาเสี่ยงครับชัย พยายามจะอยากจะเปิดบาดแผลพี่เหมือนกันครับ พี่ฟันผมได้ผมก็จะฟันพี่บ้างครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมนะในช่วงไฟหลังๆในยอดทองไทยครับมา แพ้น็อกโดนเตะก้านคอครับ นี่แหละครับโดนมันก็ต้องลงแล้วครับแต่ว่าจังหวะมันให้ครับครั้งที่แล้ว ต้อง นี่ครับเงื้อมาต่อยขวา ขวา ผลักออกงัดศอกไม่ได้แล้วครับโอ้โหนี่ครับล็อกแน่นหนึบเลยครับ
อลังการนะครับต้องโรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลานะครับไลโน่เสื้อยืดขายปลีกขายส่งราคามิตรภาพพร้อมรับผลิตชุดกีฬา
แยกย้ายกันซ้อม กลับมาเจอกันครับได้รับการชูมือครับยอดทองไทยส.สมหมาย ขณะที่ชัยก็แสดงสปิริตนะครับเข้าไปขอโทษพี่ขอโทษนักลุงเทคโนแล้วดูครับนี่ครับ บันทึกภาพร่วมกันไว้